ย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อน มุมนี้แหละค่ะ จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง
Welcome to New York.
อารุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง ไหนใครมาบอกว่าตื่นเช้า กูเอง
ไหนใครมาตั้งนาฬิกาปลุกนะ
<laughs> แล้วบอกเพื่อนว่า
ตื่นทุกคน
มึงปิดให้หน่อย
ยกเว้นมันค่ะ
<laughs> กูจำได้เลยว่ากูได้ยินเสียงอีแอมบอกว่าใครตั้งนาฬิกาปลุกวะ <laughs> เฮ้ยโคโค่นี้ยังอยู่อยู่เลย
เมโทรไหม
เมโทรก็ได้ แต่ว่าอยากนั่งรถเมล์อะเมโทรเดินลงยาวไกลเกิน นี่กูอยู่จีนโดยที่ไม่ทาครีมกันแดดได้ยังไงเนี่ย ไม่หมายถึงว่าสมัยก่อนอะกูไม่เคยทาครีมกันแดดเลย
กูก็ไม่เคยทาดีนะเนี่ยเราไม่เป็นฝ้า
ความฟูฟูของดอกหญ้า
ตอนนี้เราอยู่กันที่โบอูยวนนะอุ้ยนี่มันขนมนุบหนับ เลยเหรอ
อีจูฟูเป่าธรรมดาได้ไหม
กูก็ใช้จูเป่าธรรมดาแต่มันอยู่ในหน้า
อ้าวเหรอ
transport มันเหมือนแบบไอ้ที่เราเคยลงทะเบียนไว้อะมันเปลี่ยนแล้ว
มึงลองเตรียมเงินไว้ก่อนถ้ามันไม่ได้มันก็หยอดเงิน
รถเมล์ที่นี่คือแบบว่า
มึงมีให้กูแลกไหม
ระบบง่ายมาก วอลช่างวอช่าง ว่าเหมือนปะ
อุ้ยแอบไม่ได้แอบไม่ได้เอาเงินให้มันหน่อย เอาเงินให้มันหน่อยกูลอง
แต่มันไม่ใช่อันนี้เอาไป อ๋อเขาส่งอยู่ มันไม่ได้อยู่แล้วถ้าเป็น QR code ธรรมดาไม่ได้ มึงต้องเข้ามาในพัน transport ในของจูฟูเป่า วิธีจับ ราวนี้ให้แบบไม่สกปรกนะคะ ก็คือการจับอย่างนี้
เออเจ้าด้วย
แล้วมึงจับสกปรกมาจับมือกู แต่จริงๆแล้วจับอันนี้ก็คือสกปรกเหมือนเดิม
จับแอมใช่ไหม
ใช่
85ยังอยู่ปะ
85อยู่ตรงนี้ยังอยู่ไหม น้องๆบอกว่ามันไม่มีในไวไม้แล้วอะนี่ตอนนี้เราอยู่กันที่เผยกัวช่างเฉิง ไปที่กังนำกอรี่ กูตั้งเอง
กันนะกันร้องยังไงนะ
นี่นะคะทุกคนเลือดไทยยังเป็นเหมือนเดิมเลย สิ่งที่เปลี่ยนไปตอนนี้คือแอมนะคะ เกิดจากการ
เอายังเข้าไม่ได้เลยเหรอ
degradation อีกแล้ว นี่ตึกนั้นคือตึก
ก็
CDC นะคะ
CDC คืออะไรอ่ะ
CBC ก็คือ Complete Blood Count CDC หน่วยควบคุมโรคทำไมกูถึงรู้จักน่ะเหรอ ฉันไปตัดผมแล้วเหมือนเขาใช้ไป ฉันไม่เห็นเขาเปลี่ยนไปมีดโกนเว้ย แล้วฉันกลัวความติดเชื้อผ่านทางเลือด ฉันก็เลยมาขอเขาเจาะเลือด ฉันก็เลยหาถามอาจารย์ว่าแบบถ้าอยากไปเจาะเลือดต้องไปเจาะที่ไหนอะไรอย่างนี้ พอมาถึงปุ๊บก็บอกเขาเจาะเลือดตอนแรกเขาทำหน้าดุเชิญนะฟิวบอกฉันไปมั่วมาหรือเปล่า ฉันก็เลยเล่าให้เขาฟังเขาบอกอ๋อเธอเป็นนักศึกษาแพทย์ใช่ไหมเธอไม่รู้เหรอว่า เชื้ออันเนี้ยตัวเนี้ยมันอยู่ข้างนอกไม่เกิน5 ทีมันก็ตายแล้ว ไม่ต้องเจาะก็ได้
แล้ววันนั้นได้จอบ
ไม่ได้เจาะ
นี่เต้าหู้เหม็น
กูก็ว่าได้กลิ่นอะไรเหม็นๆแอมมันอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง
ไอ้เหี้ย
กูคิดว่าน่าจะยังอยู่นะ แต่เรื่องมันก็ผ่านมาตั้ง10 ปีแล้วสี่พอ นี่ไงยังอยู่ผงหมิง
จริงเหรอ
ไม่เชื่อกูเหรอ
ไหนวะ
นี่ไง หลิวชาเปา อยากกิน你好，要一个流沙包。
我也要一个
ต้นตำรับหลิวชาเปา别的不要啦，一共多少钱呢？
6块。
用支付宝扫这个是吧？好，好了啊，แท็กมาด้วย
มึงถ่ายยังไงให้สวยวะ
เอานิ้วจากคำว่าข่งก่อนเลยอย่างแรก เอาจุดเนี้ยเส้นนี้ให้ตรงกับเส้นขอบตึกฟึบจะดู balance กว่า
เอาตรงกลางเลยเหรอ
ก็ถ้าเกตที่มึงตั้งอ่ะมันไม่มีสัดส่วนอะไรเลยอ่ะพลิกบิดข้อมือนิดนึง
ได้เลยอะ
อ่ะทายเรามากินหลิวชาเปากันของมึงหลิวปะ
ไม่หลิวเลย
สิ่งเดียวที่หลิวของมึงคือหลิวปีที่แปลว่าอะไรคะ
น้ำมูกไหล
กูไม่ถอดฟันเลยอ่ะ
กินรส เอ้าทำไมของกูไม่หลิวอ่ะ แอมถือให้หน่อยอยากกิน
รสชาติเหมือนเดิมเลย อร่อยมาก
เรายืนหลบๆหน่อยไหม
แกจำร้านจูไม่ได้หรอ ร้านที่ฉันบอกว่าเราจะกลับมากินด้วยกันอีก แล้วก็ไม่มีอีกเลย
มันเปลี่ยน
วันที่เราชนโซจูกับแอมด้วยอ่ะ
ตอนโควิดอะปิดแบบ feel หลายร้านมากอะ
แกออกจากมอบ้างหรือเปล่า
ไม่ออกอะตั้งแต่หนูป่วยเลยก็แบบโรงพยาบาลมอโรงพยาบาลมอเหนื่อย
แล้วตอนนี้หายหรือยัง
ไม่หาย
อ้าว แกกลับไปพักก่อนก็ได้ อันนี้มันคือร้านมรณะที่ว่าใครกินก็
ใช่ใช่
มีความสัมพันธ์อันเป็นไปปะ
ไม่เป็นไรหนูแก้เคล็ดแล้วหนูพาคนที่ดวงพุ่งมากินไม่เกิดอะไรอีก
ด้วยกัน ก็คือ ฉันทำประกันอุบัติเหตุมาแล้ว งั้นหาร้านอะไรกินที่มันเร็วๆไหม
ป้าจอนไหม
ได้หมดแล้วแหละตอนเนี้ย
ร้านนี้ก็คนน้อยเนี่ย
เอาร้านแบบนี้ไหมล่ะ
เออร้านนี้ก็ได้เนาะ
เออร้านนี้ก็ได้
โอเคไหมโอเค ป้าเกิน
เออแล้วก็เลยเดาว่าน่าจะใช่เออแกได้ลงมายัง
อ๋อหนูดาวมันต้องปี7แล้วนี่นา
ยังค่ะหนูจะกลับไปสอบวันที่25พี่ต้องช่วยหนู แม่ง
แล้วคนอื่น
มันเอา MEQ มาสอบข้อสอบโรงพยาบาลว่าตาย
หล่อมึกพี่หนอเนอะ
ว้าวชอบที่ไหนคนนี้เหรอ
อยู่นี่อยู่นี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยโอ้ยสิน้องพี่นานาสุดๆเลยอ่ะ
จูจี้อยู่
โตแล้วอ่ะ
โตมากจริงเหรอ
บอกว่าจำพี่นานาได้เปล่า
เราพี่อาได้ไหม
จำพี่มาวัดได้คนเดียว
ก่อนหน่อยได้ไหม
ก่อนพี่
คิดถึงมาก
ยังรักกันอยู่ยังรักกันอยู่อ่ะแอบแวบซื้ออันนี้ให้อ่ะหนูนั่งกับพี่นานาไหม
นั่ง จิวจิวเป็นไงบ้าง
จิ๋วจิ๋วเรียน
เจียว
จือนั่งเร็ว
ปไหนแล้วกี่ปีแล้วหรอ
เจียวยังพูดภาษาไทยได้ พูดได้ไหมคะ
แต่พี่พูดภาษาจีนไม่ได้แล้วนะ
สวัสดีพี่ๆทุกคนหรือยัง เจียวพูดภาษาไทยได้ไหมบอกพี่ๆได้ไหมคะ
ไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้
หรอเฮ้ยเราพูดเก่งเยอะเลย
พูดได้เยอะเลย
โอ้ยรอนานเลยจะมากินกินเลยกินเลยเด็กๆไม่เป็นไร
อ่ะอันนี้เอาไปให้น้องเพราะว่าไม่เผ็ดสั่งเพิ่มได้นะ
พี่แอบสั่งปิ่ง โอ้ยห้าเลยเหรอห้าเลยเหรอลูก
อ้าว เห่าเฮอมา น้องบอกพี่อาพูดผิดแล้วค่ะ
จำได้ไหมจำพี่นานาได้ไหมเขาบอกเขาจำพี่นานาได้เพราะว่าพี่นานาโย
จำได้ไหม นี่จำพี่อาได้ไหมลูก
อะไรนะ
ไง
แล้วพี่หมิวอ่ะจำได้หรือเปล่า
พี่หนิวอะจำได้ไหม
พี่หนิว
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 อันนี้ใคร เธอ
น้องบอกว่าอะไรน้องบอกว่าอะไรนะครับพี่ดอย
น้องบอกว่าจำพี่นานาได้เพราะอะไรนะหนูบอกพี่นานา
性格有点特别。
บอกว่าอะไรนะครับ
性格有点特别ก็เขาบอกว่าใช่ก็บอกหนูเป็นบุคลิกที่แบบเป็นพิเศ
สไตล์เหรอไอ้เหรอครับ อ๋อ
ษ เห็นไหม
เก่งมากลูกหนีเอเธอร์เปีย
เป็นเด็กพิเศษ
他叫什么名字
พี่ 牛。
พี่นิว
เก่งมากเก่งมาก
เป็นไงรู้สึกว่ากลับมาถึงฉือจาจวงวันนี้อากาศดีต้อนรับหนูนะ
มันเปลี่ยนไปเยอะอยู่นะพี่ถา
คิดถึงมากพี่ถา
เปลี่ยนเยอะไหมเจริญ
เลิศให้อ่ะ
เมืองสวย
ไหม
แต่น้องพูดมาน่าจะ
ขึ้น
เออมันใช่
ให้
ใช่ใช่
ใช่ใช่หลังจากนั้นมันเจริญขึ้นแล้วหนู
หลังจากที่แอมจบไปใช่ไหมคะ
มันเจริญขึ้นเลยทั้งเส้นเนี่ยตั้งแต่เลิศไทยอ่ะหนูเดินไปทั้งบ้านข้างทุกที่แล้วเขาก็ทำแบบสะอาดสะอ้านอะไรเงี้ย
สะอาดมากพอเหมือนเอาแบบไอ้ที่กั้นก่อสร้างออกด้วยเยอะเลย
เออเออโคตรแบบเจริญ
เฮาเฮอมา我看一下我是
ใช่ใช่
茉莉绿茶
ใช่
อ้าวปัง
เด็กๆเนาะเก่งไหมพี่เก่งไหม
หูจ่าง
รู้จักไหม
นี่อยู่ปอไหนแล้วคะลูก
มีช่วยพิงเถิม หนูอยู่ปอไหนบอกพี่ภาษาไทยฟังได้นะแต่พูดไม่ค่อยได้หนูปออะไร
อ๋อ
หนูปออะไร
จีจีไม่ค่อย
包สี่
ปอสี่
อ้าย
ปอสี่
มันจิ๋วจิ๋วก็
เจ๊ปออะไร
อ่า
ปอ ใช่ไหมคะ
เก่งมาก
ดูจากตัวนะนะ
พี่นานา นี่
อ่านจีพี่นานะ
อันไหนโอ้โห
อ่านสิ โดน
这个我也不能
โดน โดนแกล้งแล้ว
那上面就是有一些可能是繁体字，还可能是连，这些都是连笔字。
พี่นานะล่องลอยแล้ว
อันนี้มันเป็นบทกลอนหนูแปลสิหนูแปลดิแปลประมาณไหนวะ
เออ
อันนี้มันเป็นกลอน
翻译一下
那些好像姐姐可能也不知道它是什么翻译的，因为那些都是古文，古文肯定会有意思，每一个字都有意思
โอ้ ติดแล้วติดแล้วเครื่องติดแล้ว
อ่
เอาแล้วพี่นานะเอา
的。
า
แล้ว
可是我也读不懂，有一些必须要搜百度或者是问爸爸。
อ่า
โอ้ เอาบางอันก็อ่านไม่ออกแล้ว
那给他打电话了吧？
อ่านไม่ออกแล้วต้องโซไปตู้แล้ว
给他打电话，我也不知道
ตึงนี่เจ๊ล่ะ
你可以搜百度。
อ่า
โอ้โซไปตู้รู้ด้วยนะต้องเป็นไป
โอ้โตขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ
แต่ตอนนี้แต่ตอนเป็นขี่คอกันอยู่
4 ปีแล้ว จริง
ตอนนี้ขี่ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วนะ ขอขี่คอหน่อยดิ
ให้พี่กินข้าวหน่อยพอมันถามเยอะพี่ไม่ได้กินข้าวเลยให้พี่กินข้าว
你让我干啥？
นี่นี่ตู่
ดิเชียนเลี่ยนดิเชียนตู่
一下ตู่ อืม
พี่นากินข้าวก่อนได้ไหมคะลูก
讲给我听
ให้หนูกินข้าวก่อน
嗯，哎呀，可是有很多连笔字我看不清的呀。
没事
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
หนูพูดมั่วๆพี่นะก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้你乱说他也不懂，因为他看不懂。
อืม อาจารย์ค่ะ
ใช่ ตัวเองบอกว่าอะไร โรงแรมนี้เอาชื่อโรงแรม
อู้
เปิดให้ดู
ขึ้นปีนขึ้นเก้าอี้เลยลูก
อย่าท้า
ขึ้นเก้าอี้
บอก
น้องบอกฟังออกหมดแล้วนะ จิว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 ช่วยช่วยด้วยช่วย
ต้านต้านต้าน
ต้าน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 
那这个我看不懂。
中国人还看不懂，我怎么看不懂？
这是改呀，改。
啊，哎呀，哎呀！
ดูถูกพี่มากดูถูกพี่มาก
ฉันนี่เองที่เป็นต้นกำเนิดแห่งความบาดหมางนี้
เริ่มอีกแล้ว
เอาแล้วกันแบ่งแยกทีมของเขากัน
มันกลับมาอีกแล้ว
น้องสามัคคีกันมา4 ปีมาเรามากินข้าวกัน เรามากินข้าวกัน
เขาฉลาดมาก ไปสร้างบอมไว้ที่นั่น โยนบอมไป
ซอยกันให้เสร็จ
บูมาก
เดี๋ยวจ้างฝั่ง
以后你要叫他，不用叫服务员，叫他哥哥。你不用服务员过来过来。因为我们是小宝贝，叫他服务员好像是不太礼貌。
帅哥。แล้ว
ไม่ต้องโอนเลี้ยงเลี้ยง
เฮ้ยจริงเหรอพี่ยังไม่เคยได้เลี้ยงพี่ถาเลย
ว่าเรามาเลี้ยงนะเนี่ย
มื้ออื่น แอม ปีนให้ดูหน่อยดิ ว้าเขามุงดูเลยกันวะ
ปีนเขา
เออจริงด้วย อยากลองอ่ะ ฉันมีประกันอุบัติเหตุนะ
ไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้ก็ได้
ส่วนไหนบ้าง
อันไหนอร่อยคะ
แนะนำหน่อยค่ะอันไหนอร่อยคะคุณขาย
สีม่วงกับสีชมพู
ไหน
ม่วงชมพูม่วงชมพู
ไม่หยิบให้ด้วย
ไปไหนให้พี่จูดี้หน่อยเร็ว
มีคนเริ่มนับ
เริ่มนับแล้ววะเริ่มนับ
จะเหลือของอร่อยพอกูไหมว่า อร่อยเคี้ยวยากมากเลย
อันนี้รสอะไรอ่ะชมเว่ยโข
ฮามิกวา
รสหมู
เว่ยเต้า
เว่ยเต้า
เว่ยโขแปลว่า appetite เว่ยโขแปลว่าความอยากอาหารนี่แปลว่าเคี้ยวเว่ยโขน้องก็
什么微信
โมลี่ลี่ฉาอยู่ไทยฉันบุลลี่มีเฉวยมาเยอะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเฉวยที่นี่เป็นอย่างไร รสชาติดีเลย รสชาติเหมือนชามะลิ85อะไรเงี้ยที่ราคาแก้วละ10หยวนอะแต่เนี้ยแก้วละ4หยวน กูเข้าใจแล้วว่าทำไมโคโค่ถึงต้องลดราคา เพราะมันมาตีตลาดแล้วแบบขายถูกเกิน ก็เหมือนคลินิกความงาม <laughs> ต้องดูดีนะคะว่าในของจริงของปลอม
อันนี้ถูกอย.ปะเนี่ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยแดดดีมากอะเป็นแดดที่ไม่ร้อน แต่เซลล์กู DNA กำลังถูกทำลาย หนูจะไปพี่นันนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ทำแบบนี้อ่ะ
เอาไป
แล้วโฉบพี่นานะนะลูก
ปะ
รถอย่าชนนะลูก
พี่นะพาเดินปะเสียวชิน
โอ้กอดกันไปนะ
เรากำลังจะไปที่ไหน我们正在要去哪儿
不知道。
ไปไหนไปไหนไปไหน ไปหนานซานเถียว
南方桥。
嗯，就是
这是啥？
你不知道吗？
不知道。
你是中国人呢。
对呀，那你说是啥？
就是一个购物中心。น้องถามฉันว่า น้องก็ถามว่าฉันชอบใคร ฉันก็เลยบอกว่าไม่มีเหมือนเดิม น้องก็บอกว่าพี่นาชอบพี่หมิวใช่ไหม <laughs> กูก็เลยบอกว่าไม่ใช่ แล้วก็เลยพูดอะไรไม่รู้ไอ้พี่เห็นมาไอ้ที่บอกว่าช่างชินอ่ะ
อันเว่แปลว่าปลอบยังไง
อ๋อปอบยังไง ปู่ย่อง ปู่ย่องอ่านด้วย
ร้องไห้แล้วคำจะปลอบพี่หมิวยังไง
นี่
บาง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 พี่นานะอันเว่พี่หมิวโอเคไหม
เออ <laughs> 你还不想啊？我怎么想安慰他？我们现在在哪儿？
我们正在看中山东路上。
啊，เก่งมากจงชันตงลู่
有一个小孩，
อ่า
他也要四年级下车了，可他不会三角形的高，你该咋办？
อุ้ยถนนข้างๆนั้นสวยมาก แต่ว่าข้างๆตะเกียเหมียวถนนหน้าเชหนันท่านเถียวมันเปลี่ยนเป็นถนนแบบไม่ให้รถเข้าแล้วอะ
ก็ดีนะ
ถนนหน้า85เก่า
ถ้าเกิดจะมาตู่เนาะถามน้องหน่อยชาจีหรือชากี เพราะพี่ชอบ
Change ไม่ใช่
霸王茶姬。
ชาจี
ชาจี
ใครอ่านชาคี ชาจีชาจี
ชาจี85ตัวนี้มันเปลี่ยนเป็นลอสันแล้วอะ เหมือน85เลยอะ
ไปลองค่ะ
ชีสหนูแท้อะ ก็คือเหมือนของ85เลย
หรือว่ามันรวมกันหรือเปล่า
เป็นไปได้ปะอันเนี้ยหมิว85มันขาย
ใช่หรอ
ใช่ ขนมชีสหนูแท้
ต้องลองดู
85มันเคยขายแล้วก็85มันขายอันนี้ด้วย
มึงเหมือนไหม
เหมือนเลย
หยุดหลอกตัวเอง
หมายถึงว่าเหมือนมึงไหม
อ้าวอีสัตว์
<laughs> นาซันเถียวสวยมาก
แล้วก็เดินต่อขึ้นไปก็ได้เดินถนนนั้นแล้วก็เดินขึ้นไปก็ได้นี่เป็นหนานซันแถว
He changed a lot โอ้แล้วค่าที่มันแพงขึ้นเหรอวะเนี่ย ก่อนนี้แบบมันขายพวกแบบ ปากกาอะไรอย่างงี้ถูกๆอุ้ยเชี่ยถนนสวยมาก มาทำอะไรนะครับพี่ถา
พี่ปั่นจักรยานลูก
อ๋อปั่นเฉย
ปั่นจักรยาน ปกติก็จะแบบมีไฟบ้างบางทีก็ปั่นแล้วก็น้ำพุจะขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ไม่มีน้ำพุอ่ะ
ๆไหนอันนี้มีอะไรเอ่ย เฮ้ยนั่นมันตึกที่เราไปซื้อปากกา ถูกๆกัน
เออใช่ มันถูกแค่ไหนทำไมมึงต้องมาซื้อที่ตึก
เครื่องเขียน
ถูกมาก
นี้ถูกจริงๆ แล้วมันดูเพลินอ่ะ มันเป็นเครื่องเขียนอ่ะ
ทุกร้านเป็นเครื่องเขียน你会唱歌吗？
我不想在这儿唱。
为什么？我想啊。 <laughs>
เดินไม่ไหวแล้ว
เดินได้ไหม
โอเค ดูหรือยัง
ขี่หลังพี่นานะไหม <laughs> ไม่ปฏิเสธด้วย
我们要去哪儿啊？
我要去那个东购，
东狗是哪儿？
就是那个它东购在那边。我们现在在南三条，是你在我往我前面走。ไม่เคยเห็นมุมนี้ของฉีเจจวงเลยอะเพราะเราเดินลงข้างล่างตลอด แต่มันเพิ่งเปิดปะสวนตรงเนี้ย
เออแต่ก่อนเขาปิดเป็นไอ้นี่เลยทำก่อสร้าง
จริงทั้งแถบเลยอะอันนี้มาเปิดเป็นร้านกว้าง ถ้าเอาก็หยิบมาเลยลูก
เหยียบมาแล้วก็ลงไป
เดี๋ยวพี่นะช่วยวิ่งหนี คนนั้นน่าจะเล่นเก่ง
ชักว่าวเหรอ
ผู้ชายคนนั้นน่าจะเก่งนะ
แต่เขามีแฟนนะทำไมเขาไม่ใช้แฟนวิ่งอ่ะ
แพงมากเลยนะ
มันไม่ได้มาใช้แฟนได้ยังไงคนนั้นก็เก่งมากอุ้ยเชี่ยว่าเขาสูงมาก
เขาชักสูงเหรอ
จริง <laughs> ต้องดูว่าขึ้นเร็วไหม
เขาชักเร็วไหม
อุ้ยเฮ้ยมึงเขาชักเก่งจริงหมายถึงว่าเขาเล่นเก่ง เนี่ย นั่นว่าวเขา
กูว่าลมแรงเอาไหมเอาเล่นไว้เรา
มันเป็นตะเหนื่อยดิชอบดูมากกว่าไม่ชอบ
ขึ้นเร็วนะ
<laughs> เจ๊เจียว
ไปไหน
<laughs> ว้าย มีเชือกอะไรพาดผ่านฉันไป
เนี่ย
ใครมาว่าวใส่ฉัน
อยู่ไทยชักไม่ขึ้นเนาะ
มันไม่มีลม
เราไปไหน
สมแล้วที่เป็นน้องมึง <laughs> ส่วนน้องฉันก็คือต้องมี activity
อ๋อลูกฉันอีกคนไปไหนแล้วอ๋ออยู่ที่นู่นแล้ว
อยู่กับพี่หมิว
โอ้โหโอ้โห ระวังระวังตีหัว
พอถือ
ตอนน้อง
ปล่อยอีกปล่อยอีกแล้ว ปล่อยอีกปล่อยได้อีกถือสูงสูงถือสูงสูง
ก้องฉางนั่นก็เสี้ยนนะลูก
ปล่อยปล่อยปล่อยมาอีก มาแล้ว
โอเคมันขึ้นแล้ว คนนั้นน่ะจับ ให้น้องเร็ว สูงสูง
เออเก่งมาก คนเยอะมากถ้าน้องหลุดเข้าไปคือกูหาไม่เจอแล้วนะ เย้ผ่านตม.เข้ามาได้แล้วนะคะทุกคน กูก็เริ่มหนาวแล้วนะ พยากรณ์อากาศตอนนี้นะคะ13 องศา
ก็ไม่หนาวปะ
เออก็ไม่หนาวปะ
หรือมึงจะอยู่ที่ไทย40 องศา
ไม่หรอกนะ อย่างแรกที่กูต้องเอาออกจากกระเป๋ากูก็คือ
เสื้อกันหนาว
ที่กูเผลอฝากไว้ เย้ตอนนี้เราอยู่เป่ยจิงซีจานเธอถึงว่ายิงกองอยู่ตรงนี้เหรอหมิว
เกิดสถานการณ์อะไรขึ้นนะ
ฉันหากล้องนี้ไม่เจอ
เกือบเป็นทริปเศร้าแล้วไหมล่ะเขาเกือบเศร้าแล้วนะ
อ่ะ กำลังคิดว่าเชี่ยถ้ากูไปซื้อใหม่เนี่ยกูจะรูดบัตรเครดิตได้ไหม เพราะกูไม่อยากจ่ายเต็มจำนวนกูจะผ่อน 0% ได้เหมือนเดิมไหมเนี่ย
หล่นแน่หล่นในรถแน่แน่
โทรตามยังไงดีสรุป <laughs> เพื่อนเปิดกระเป๋า
อยู่นี่
เจออยู่ว่าอยู่กระเป๋าขาวอ๋อเก็บผิดที่เอง ฮัลโหล welcome เราเดี๋ยวเรามารอดูกันต่อแล้วจะโดนโกงค่าแท็กซี่ไหม <laughs> ในฐานะคนที่เคยโดนโกงมา ครั้งหนึ่ง
มิเตอร์ว่าไงนะ
ตาเปี่ยว
เตรียมคำก่อนเตรียมคำ
ตาเปี่ยวแปลว่ากดมิเตอร์ เฮ้ยโยจีจี มาถึงแล้ว ฉือจ้าจวงตอนตี 3นะคะ ก็อากาศเย็นสมกับเป็นสปริง ว้าวจริง
แล้วพรุ่งนี้ก็คือ7 โมงเช้านะ
ฉันก็ plan ว่าอย่างนั้น
<laughs> ตอนนี้เท่าไหร่ตี 3
ตี 3 เอาว่าฉันเคยเป็น intern <laughs> ฉันขอใช้สิทธิ์การนอนน้อยของการเคยเป็น intern ในการตื่นเช้าตอนนี้อุณหภูมิ
อ้าวเขาปิดเหรอ
9 องศานะคะ กับชุดที่อุ่นที่สุดของพี่หมิว ตอนนี้ที่หนาวคือหนาวมือเย็นมือเฉยๆ นี่นะหรือฉือเจียจวง
ฉันดูถูกอากาศมันเกินไปอ่ะ
ใครนะมันบอกกูว่าเอาเสื้อโค้ทมาทำไม กูก็บอกอยู่ว่าเรายังใส่เสื้อโค้ทเล่นสงกรานต์กันอยู่เลย
ปวดหัวจี๊ดๆเลยอ่ะ
เมื่อกี้เห็นวิดีโอห้องก็ดูดีนะ ถ้ามันดีจริงก็คือเลิศเลยนะเพราะแบบราคาไม่แพงเลย
ก็คือไม่กลับ
เหมือนเราคัน
ยังไม่ได้หาร3คน
ใช่
เลิศมาก ดูข้างนอกก็เหมือนบ้าน เหมือนฝังจื่อฝังจื่อก็คือห้องชุด
มันเลิศนะ ก็มีที่ชาร์จแบตให้เราแหละนี่ไงคิมก็นั่งเปิดตัวตรงนี้
ว้าว อันนี้คือ
ไปซักผ้าบ้านพี่ถา
ห้องน้ำเหรอ
เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อยู่นี่
<laughs> เห็นมันขาวๆ เฮ้ย
ปวดหัวค่ะ
นี่คือเงินที่ค้างค้างอยู่ในกระเป๋าตั้งแต่ 4 ปีที่แล้ว ปี 2020 ซึ่งเป็นช่วงที่มีโควิดระบาด เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ <laughs> ยังมีโควิดอยู่หรือเปล่า อีเหี้ย
ไปแล้วมั้งนี่มันอันนี้ด้วย
จะมาละ
啊，刚才发现一个水壶还真好看。
ตรงนี้จะเป็นตรงที่ขาย ของราคาส่งเต็มไปหมด มีทุกอย่าง ปกติเวลาแบบมีน้องปีหนึ่งมาใหม่ก็จะพามาซื้อที่นี่แบบดูมีทุกอย่างเลย ผ้านู่นผ้านี่สบู่แปรงสีฟันยาสีฟันมีหมดเลย ตะกร้าอะไรอย่างงี้ ปลั๊กไฟผ้าห่มอะไรเอ่ย ไม้แขวนเสื้ออะไรอย่างงี้ก็มีหมดเลย